สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องฟ้าค่ะ วันนี้หนูมาจากค่ายภูเก็ตคิดดี วันนี้หนูมีโอกาสได้สัมภาษณ์อาจารย์จรินนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
วันนี้หนูขอมาสัมภาษณ์อาจารย์เกี่ยวกับเรื่องเคบายานะคะ
ได้เลยครับ
คำถามที่หนึ่งนะคะ เคบายาคืออะไรเหรอคะ
เคบายาคือเป็นเครื่องแต่งกายของสตรีในเอ่อถ้าเกิดเป็นเมืองไทยก็คือกลุ่ม หก จังหวัดอันดามัน กระบี่ พังงา ภูเก็ต ระนอง สตูล ตรัง ถ้าเป็นเอ่อทั่วโลกมีเมดาน มาลิทวาย อาเจก บันดาเล อิโป มะละกา สิงคโปร์ กัวลาลัมเปอร์ และก็ปีนัง
คำถามที่สองนะคะ เคบายาเป็นเครื่องแต่งกายของประเทศใดเหรอคะ
ก็คือเคบายาถ้าเกิดจริงๆแล้วมาชัดเจนตอนเมื่อวันที่ สี่ ธันวาปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา เราได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมของภูมิปัญญาของมวลมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้กับยูเนสโก ก็คือสรุปแล้วก็คือเคบายาก็คือเป็น เครื่องแต่งกายของกลุ่มในกลุ่มของเขาเรียกชาติพันธุ์ที่มันเป็นบ้าบาหรือปรานากันที่นิยมแต่งกัน
ค่ะ แล้วอะไรคือความแตกต่างระหว่างเคบายากับชุดบ้าบ้าบ่ายะหยาคะ
คือเป็นความเข้าใจผิดคำว่าเคบายาก็คือเคบายาจะเป็นเสื้อผ่าหน้า ซึ่งจริงๆแล้วเคบายามันจะมีอยู่สามเลเวลเอ่อรอบอันดับแรกก็คือจะเป็นเคบายาแบบลันด้าคำว่าลันด้าก็คือเป็นเป็นลูกไม้ในยุคนั้นเอ่อฝั่งของเรายังไม่รู้จักการเย็บปักถักร้อยเมื่อเราตัดเสื้อตัวหนึ่งเราอยากให้มันเกิดความวิจิตรบรรจงเราก็ไปซื้อลูกไม้มาติดรอบก็เป็นเคบายาแบบลันด้าและพอในยุคต่อมาเมื่อยุโรปอังกฤษเริ่มมีการพิมพ์ผ้าอะไรมากขึ้นเราก็ซื้อผ้าพิมพ์เหล่านั้นมาตัดเคบายาอีกนั่นแหละแต่เรารู้จักการปักการ cutwork ให้โค้งว้าวตามสรีระของผู้สวมใส่เราเลยเรียกว่าเคบายาแบบบีกูทีนี้หลังจากการปฏิวัติอุตสาหกรรมตรงนั้นจะมีเครื่องจักรมีด้ายที่มีหลากหลายสีแล้วก็มีวัฒนาการของการเย็บปักถักร้อยมากขึ้นฉะนั้นเคบายาก็จึงได้รับการปักฉลุเป็นลายดอกไม้เป็นสัตว์มงคลเป็นหงส์เป็นนกยูงคือนกยูงนี่ถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นมงคลและก็มีความหมายดีนกยูงเอ่อเขาจะเรียกว่าขงเสียสังเกตถ้าเกิดเราดูหนังจีนผู้ชายที่ใส่หมวกแล้วก็เสียบขนนกยูงนั่นก็คือคนที่สอบจอหงวนก็คือเป็นบัณฑิตเป็นบุรุษที่ผู้ฉลาดแล้วก็เป็นลายบางครั้งเคบายาก็จะปักเป็นลายหงส์ข้างหลังถ้าเกิดเราเห็นนะฮะหงส์เขาจะเรียกว่าเฟิ่งก็คือหงส์นี้ก็คือเป็นสื่อ ที่สำคัญก็คือ หงส์เป็นใหญ่สุดหมู่มวลสัตว์ปีก แล้วก็มีเสียงร้องกังวานเมื่อเสียงขลุ่ยนะนั่นก็คือเป็นความมงคล เราเรียกเคบาย่านี้ว่าเคบาย่าแบบสุเลม
แล้วชุดเคบายามีความสำคัญอย่างไรต่อวัฒนธรรมเหรอคะ
ชุดเคบาย่ามีความสำคัญก็คือบ่งบอกถึงความเป็นชาติพันธุ์ของคน เราสังเกตได้ว่าสตรีที่ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ เขาไม่ได้ใส่เคบาย่า ทีนี้พอความสำคัญคือพอมาทางใต้หรือ ในของพวกเอ่ออินโด มันจะมีห้าประเทศมีบรูไน อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็ไทย นี่แหละคือเป็นเอกลักษณ์และเป็นอัตลักษณ์ที่ชัดเจนว่าเป็นรูปแบบที่แตกต่างจากเสื้อผ้าของภาคอื่นๆ โดยสิ้นเชิง นี่คือเคบาย่า
อ๋อค่ะ แล้วอะไรทำให้เคบายาของไทยมีความพิเศษล่ะคะ
คำว่าเคบาย่าของไทยมีความพิเศษก็คือ ในความเย็บปักถักร้อย ซึ่งคนไทยเราอย่าลืมว่าการสืบสายมาจาก บรรพบุรุษ คนไทยจะเก่งในเรื่องการเย็บปักถักร้อย คือถ้าเกิดหนูเห็นสตรีในวัง เขาจะมีกลุ่มผู้หญิงที่จะมีคุณเท้าเป็นคนสอนในเรื่องของการปัก ฉลุลวดลายความวิจิตร ทีนี้ นี่คือคือความแตกต่าง แล้วก็ที่อื่นก็คืออาจจะแต่ละแห่งแต่ละแห่งเขาก็พยายามทำให้มันเข้ากับลักษณะของภูมิอากาศ อย่าลืมว่าภูเก็ตเราอยู่ในเขตมรสุมแบบร้อนชื้น ฉะนั้นเสื้อผ้าจะไม่รุ่มร่ามและไม่หนาเกินไป มันสามารถระบายอากาศได้ เคบาย่า ถ้าเป็นของภูเก็ต คือเรามองหกจังหวัด กระบี่พังงาภูเก็ตระนองสตูลตรัง ก็คือเป็นเคบาย่าที่รูปแบบที่ค่อนข้าง